โอเคนะครับ มาพร้อมนับ 1 2 3 โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้า interface เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ใครที่ถือทองคำอยู่นะครับ เล่นฝั่ง B เป็นหลักเนาะ เราก็จะเริ่มเห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วจริงไหมนะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ เอาจริงเนี่ยเราเทรดฝั่งขาซื้อได้เปรียบอยู่แล้วจริงไหม และอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าเศรษฐกิจช่วงนี้นะ ใช้คำว่าช่วงนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าจากเดิมตอนแรกเนี่ย USD มันอ่อนใช่ไหม มันอยู่ที่ประมาณ 31 กว่าๆจริงไม่จริงนะครับนะปัจจุบันตอนนี้ขึ้นมา 32 แล้วนะครับ สิ่งที่ส่งผลต่อเลยอ้าวจานทำไมทองคำมันแข็งขึ้น แต่ว่ากราฟยังพุ่งอยู่นะครับ ผมจะบอกงี้ครับ USD ครับมันเงินเฟ้อครับ คือพูดได้ง่ายครับ มันคือเรื่องของ inflation นะครับ หรือว่าเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับผมสิ่ง เอ้ยไม่ใช่สิ inflation เนาะหรือว่า inflation นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ USD นะครับ ต่อให้มันจะแข็งค่าขึ้นก็จริง แต่มันก็แข็งได้แค่ตึงเดียวนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอำนาจในการซื้อขายของ USD อ่ะมัน drop ลง ก็เลยทำให้ทองคำนะครับ ขึ้นไม่หยุดนะครับ แถมอยู่ในสภาวะของเขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ ในการเจรจาพูดคุยเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือเรื่องของสันติอาจจะไม่ทางออกก็ได้ <laughs> นะฮะ อาจจะไม่พูดตรงๆนะฮะเพราะว่าอันตรายเนาะ แต่ผมกล้าพูดเลยว่ายังไงยังไงนะทองคำเนี่ยให้เก็บถือไว้นะครับ จะเก็บเป็นทองแท่งทองแผ่นทองอะไรจะเป็นโกบาร์ก็ได้นะครับ แนะนำมากๆนะครับ เหตุผลเพราะว่าณตอนนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ทองคำมันแค่ราคา 56,000 ตอนนี้จะ 58,000 แล้วนะ หรือ 58,000 แล้วก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้เช็คดูนะ แต่ 60,000 ไม่ไกลนะครับ 60K ไม่ไกลเกินจริงนะ 60K ไม่ไกลเกินจริงดังนั้นนะครับ เราจึงควรที่จะมีสำรองไว้ด้วยนะครับ ถ้าถามผมนะจากการวิเคราะห์ตอนนี้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะถ้าเราเปิดกราฟมานะ เห็นคู่ไหนนะครับ ถ้าเป็นยิ่งเป็นทองคำหรือแร่เงินเนี่ย อันเนี้ยซัดฝั่งซื้ออย่างเดียวนะครับ จะได้เปรียบมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป take ออกอีกทีนึงก็อันไกลโพ้นเลยนะครับ คงไม่ใช่เร็วนี้เนาะ ใครที่บอกว่าหาจุด sell อย่างเดียวเนี่ย อันนี้ผมว่าอาจจะคิดผิดนะฮะเขาเรียกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะจ๊ะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมจึงแนะนำว่าให้เราถือไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ปฏิทินสัปดาห์นี้นะครับ ตั้งแต่ 29 จนไปถึงสัปดาห์ที่ ที่เท่าไหร่เอ่ย สัปดาห์ที่ 5ปะ ใช่ไหม ตั้งแต่ 29 จนถึง 3 เนาะเออใช่ตั้งแต่ 29 จนถึง 3 นะครับ มีข่าวสำคัญไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะมีวันที่ 1 นะฮะ เอ้ย พรุ่งนี้มีตำแหน่งงานว่างนะครับของ JLT เนาะที่ส่งผลต่อทองคำนะครับ แล้วก็จะเป็น October นะครับ PMI เนาะOctober มันวัน 31 วันพุธวันพุธ เป็น ADP ปะไม่รู้นะครับ แล้วก็วันที่ 3 วันศุกร์นะครับ ภาคการเกษตรก็ตามนั้นเลย Non Farm Payroll นะครับ โอเค ตามนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องระวังนะครับ แต่จากที่ดูการคาดการณ์เนาะ ภาคการเกษตรนะครับ เห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นเขากำลังคาดการณ์อยู่ว่ามันอาจจะออกมาดีนะ เพราะว่าครั้งก่อนค่อนข้างแย่นะฮะอาจจะออกมาดีแต่ถามว่าดีแล้วแล้วราคาจะลงทิ้งมาระเบิดระเบ้อเลยไหมคำตอบคือถ้าเกิดว่าในส่วนของตัวทองคำเนี่ยมันสามารถทิ้งลงมาได้จริงๆนะครับ แล้วมันหลุด จากโซนประมาณ 3,700 นะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆถือว่าโชคดีมาก เพราะโอกาสจะเกิดอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่า inflation มันสูงมาก หรือว่าเงินเฟ้อมันสูงเกินไปนะฮะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ อันเนี้ยให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่า ถ้ามันลงมาแล้วจะไปถึงไหน ลงแล้วนะถึงไปถึงไหนนะครับ ก็อาจจะลงไปถึงอาจจะมาเบรกอยู่แถวๆประมาณ 36 ก็ได้นะครับ แต่การที่มันจะลงมาได้ขนาดนั้นนะครับ ต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่า crisis อย่างเช่นโควิด -19 นะครับ ตอนนั้นนะโควิดออกมานะครับ แล้วมันก็ลงไปยาวๆเลยนะครับ ลงไปจาก 1,900 1,900 มาถึงประมาณ 1,500 มั้ง หลังโควิดแหละ ช่วงที่มันกำลังฟื้นฟูอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็ทิ้งมายับเหมือนกัน แต่คำถามผมก็คือว่าเมื่อมันทิ้งมาแล้วก็จริง แต่มันต้องกลับย้อนขึ้นไปไหมกลับครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่มันจะทิ้งลงมาจนถึงเลข 3,600 หรือ 3,500 เนี่ย เป็นไปได้นะครับ แต่ก็คงจะไม่หลุดไปมากกว่านี้อีกแล้วแหละ เออ เพราะว่าแนวรับเพียบเลยนะครับ ไหนจะเป็นเงินเฟ้อ ตอนนี้ 3,800 นะครับ เมื่อก่อนอันเนี้ยมันทิ้งมาประมาณจาก 1,900 ลงมาถึง 1,500 จริงไหมอ่ะ เราก็ลบเลขเลยครับ 4 จากตอนเนี้ย38 ลบมา 4 แล้วอยู่ 34 ครับ เต็มที่คือเท่านี้ นี่คือเต็มที่นะ สุดๆ นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราระหว่างทางเนี่ยมันคงจะไม่หลุดโผล่ไป 2,000 อีกแล้วครับ ใครติดไม้ 2,000 อยู่ก็เสียใจด้วยนะครับ ไม่มีทางที่มันจะลงมายกเว้นแต่ว่าจะมีดาวอังคารหรือว่าจะมีแบบอุกกาบาตตกลงมาใส่โลก อันนี้อาจจะใช่อยู่นะฮะ ซึ่งอันนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะ แล้วก็ผมให้เก็บเรื่องของ gold bar ไว้ใช่ปะเออ gold bar นะครับ แล้วก็จะมี silver bar เนาะ Silver นะครับ Silver Bar ณปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยขอดูตรงนี้นิดนึงนะฮะตอนนี้ราคาขึ้นมา 47 เหรียญแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผมให้ตั้งแต่ 44 เนาะแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ยังไงมันก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับดังนั้นแล้วเราก็จอยๆนะครับ ถ้าเราไม่ทันจริงๆนะให้ไปซื้อเงินแท่งนะครับ มีขายนะ เงินแท่งมีขายนะครับ ให้ไปหาซื้อเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้หรือไลฟ์นี้อะไรก็ตามนะครับจำไว้ให้ดีว่าเราต้องรีบทยอยเก็บแล้วนะ ต่อให้เรามีเงินน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับ ต้องไปหาเก็บมาให้ได้นะฮะ เพราะโอกาสรอบนี้มันไม่ได้วนมาแบบนี้บ่อยๆนะ เหตุผลเพราะว่าเราต้องจำก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วง 100 ปีนะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายขั้วอำนาจนะฮะจาก USD อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคไหมแต่จะอาจจะอยู่ตรงแถวๆโซนบ้านเรานี่แหละ ขอไม่พูดชื่อตรงนะครับดังนั้นแล้วนะครับผมจึงมองว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราควรที่จะ เริ่มมาเก็งสินทรัพย์พวกนี้ได้แล้วสักทีนะครับได้แล้วสักทีเนาะเพราะเทรนมันก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเราตีลังกากดยังไงก็คุ้มนะครับหรือแล้วก็อีกสินทรัพย์ที่ผมอยากให้เก็บไว้จริงๆก็คือจะเป็นETH ตัวนี้ Ethereum คริปโต นะครับคริปโตอันนี้ก็ถือยาวไว้เลยนะครับผมกดซื้อรอเลยแล้วกันเนาะ กดซื้อไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ปล่อยจอยได้เลยนะครับถ้า Ethereum แล้วก็จะมีเหรียญSolana โซ เหรียญโซเหรียญโซ เหรียญโซ อันนี้เป็น OTC ถ้าเหรียญโซไปเลยนะผมขอดูตรงนี้สิ Margin แล้วก็คริปโตสิคริปโตอยู่ไหนนะSolana ถือซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เหรียญโซเนี่ยถือไว้แล้วก็จะมี XRP เหรียญ Ripple นะครับ Ripple พับนะฮะ Solana Perp Future เหรอ มี Solana ที่ไม่ใช่ Future ไหมฮะเดี๋ยวขายก่อนแล้วกัน Bitcoin Solana มีแต่ Future เนอะไม่เป็นไรนะเราก็ Future ก็คือ Future นะครับ Solana ช่างมันนะครับเราก็ถือ Future แหละยาวๆนะครับถ้าเหรียญ Ripple ก็ซื้ออย่างเดียวนะครับกดซื้ออันสุดท้ายก็จะเป็น BTC เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์ถัดไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ Bitcoin นะฮะคริปโตก็ ซื้อไว้ก่อนไม่เสียหาย จริงผมใส่ไปสักหนึ่งแล้วกัน ใส่ได้ไหม ถ้า1เงินไม่พอเนาะ ต้องเอาสัก100ได้พอไหม10เพราะคริปโตมันใช้ตังค์เยอะ ใช่ ดังคริปโตไม่ใส่ก็ได้ 0.001 ก็แล้วกัน ง่ายๆ ซื้อไปก่อน ไหวไหมโอเค ยงตัวได้นะครับ อันนี้เราก็ถือไว้นะครับ ปล่อยจอยแล้วคริปโตมันใช้คอมมิชชั่นค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นอ่ะการที่เราจะมาซื้อเหรียญคริปโตมันก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวที่ผมให้เก็บเพิ่มนะครับ ดังนั้นแล้วก็เก็บทองคำ Silver Ethereum Solana Ripple นะครับออก XRP อะแล้วก็ Bitcoin นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบโอเคฉันอยากถือเหรียญจริงๆ ก็ถือได้ ส่วนนี้ก็ CFD ก็ควรถือเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญทางเรานะครับมีกลุ่ม Discord นะครับเอาไว้พูดคุยกันเนาะถ้าหากว่าใครสนใจที่จะเข้านะครับ สามารถกดที่ใต้ ลิงก์คลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีบัญชี IQ Option เนาะทางผมเองนะครับก็ได้มี promo code มาฝากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนัส 300%นะ นะครับ อันนี้ก็เอาไว้หัดเทรดเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ สามารถจะจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หยุด มา เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ โอเคนะคะ พร้อมมา คลิปที่ 2 3 2 1 ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของหน้า interface เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้นะผมจะไม่พูดเรื่องเพลงเยอะมากนะครับ ผมจะมา sharing นะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าผมได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราจะมาปกติคนอื่นเขาจะเล่าเรื่องของ success เนาะ success นะฮะ แต่ผมจะเล่าถึงข้อผิดพลาดนะครับ ที่ผมมักจะเจอตลอด 3 ปีเนี่ย และผมก็แก้ไขมันจนสุดท้ายผมสามารถจะเทรดได้แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ พูดง่ายๆก็ฝั่งซื้อฝั่งเดียวว่าแหละ ตามที่เห็นเฮ้ยทำไมเข้าแม่นจังคมจัง เอาจริงเนี่ยมันเกิดจากข้อผิดพลาดที่ผมเทรดออปชันนะฮะตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้ววันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าสิ่งที่ถ้าเราเป็นน้องใหม่ที่เราเข้ามาในแบบพวกตลาดชุดเนี้ยไม่ว่าเป็นตลาดออปชันตลาดทุนตลาดอื่นๆนะฮะมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยว่ามันมักจะหนีไม่ค่อยพ้นไม่กี่ข้อนี้หรอกจากที่ผมจะดูหรือ research มานะนะครับดังนั้นแล้วผมอยากให้เรื่องของข้อผิดพลาดผมเนี่ยเป็นวิทยาทานนะครับให้กับทุกๆคนเนาะว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับเทรดมา 3 ปีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องของแบบ fail เรื่องของแบบข้อผิดพลาดนะครับ เราจะได้ระวังไว้เนาะพูดง่ายๆคือคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับจุดเริ่มต้นผมนะครับผมก็เทรดก็อยากพูดได้ง่ายก็คืออยากมีความสำเร็จ อยากมีทรัพย์สิน อยากมีสิ่งอื่นๆนะครับ ให้กับของตัวเองเนาะทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าที่เลือกตลาดการเทรดนะครับเพราะมันง่าย เพราะเราก็แค่ใส่เงินนิดๆหน่อยๆนะครับก็ turn over แล้วจริงไม่จริงนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือน business อื่นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราทำธุรกิจใช่ไหม เราอย่างเช่นเราลงทุนเปิดร้านชานมไข่มุกแล้วกันนะฮะผมต้องลงทุนประมาณ 200,000 จริงไหม200,000 ก็ 200K เนาะแต่ 200K เนี่ยคือมันหายไปแล้วนะ ซึ่งกลับกันถ้าเป็นตลาดทุนหรือตลาดการเทรดเนี่ยแน่นอนว่า 200K เนี่ยมันยังอยู่ให้เราเห็นเราจะถอนออกจะมีค่านิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะถ้าเราขาดทุน 10% สมมติตัง ในวันถัดมาเราสามารถที่จะตีคืนกลับมาได้ เราจะมีชีวิตแต้มต่อจนกว่ามันจะหมด 200K หรือ 200,000 จริงไม่จริง นั่นแหละครับคือผมถึงเลือกตลาดการเทรดเพราะมันมีโอกาสที่จะเท่าทุนหรือ turnover หรือ สร้าง profit ให้กับเราได้สูงแต่แน่นอนครับว่า ถ้ามันง่ายอย่างนั้นทุกคนก็รวยไปแล้วจริงไหม ดังนั้นแล้วทำไมตลาดการเทรดถึงเป็นตลาดที่หลายๆใครหลายคนมักจะมองว่ายากนะครับจริงๆไม่ใช่ว่ามันยากหรอกเพียงแต่ว่ามันก็ยากจริงแหละ <laughs> นะครับมันเป็นเรื่องกับจิตวิทยานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เรา มักจะไม่ค่อยเรียนรู้แล้วเราก็จะโทษตลาดแต่เราไม่เคยโทษตัวเองนะครับและนี่คือไม่กี่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาตลอด3ปีที่ผ่านมานั่นเองนะจ๊ะยังไงก็อยากให้ประสบการณ์ของผมนะครับเป็นการแชร์เพื่อนๆได้รู้ว่า หลังจากเนี่ยที่เราเข้ามาเทรดว่าเราจะไปเรียนอะไรมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับเรามักจะเจอ ไม่กี่อย่างนี้แน่นอน ผมให้เป็น5ข้อหลักๆละกันนะครับ5ข้อผิดพลาด ที่ผมมักจะเจอ โอเคป่ะ ผมกากบาทแล้วกันเนาะ5ข้อผิดพลาดที่ผมมักจะเจอและอยากให้เพื่อนๆนะครับรีบแก้ไขอย่างด่วนเลยนะถ้ายังเจออยู่นะแล้วก็อย่าไปโทษตลาดโทษว่ามันยากนะฮะเอาจริงๆเราแค่ไม่รู้นะครับแล้วเราก็แค่ศึกษาหรือเราไม่ได้ดูพฤติกรรมที่มันมากพอแค่นั้นเองนะฮะอย่าไปโทษว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันนู่นนั่นเอาเปล่านะครับมันอยู่ที่ว่าเรามีความรู้หรือเรามี mindset ที่มันถูกไหมบางคนบอกเรียนมาเยอะแล้วนะฮะทำไมไม่ได้ผมเรียนมาแล้วพี่อะไรแบบโหมันแบบไม่ได้จริงๆอ่ะอย่าเอาความล้มเหลวของตัวเองไปบอกคนอื่นอย่างนี้ไม่ดีนะครับให้เราบอกเขาว่านะครับมันก็ทำได้แต่มันยากนะฮะอันนี้พูดตรงๆว่ามันยากมันไม่ได้ง่ายนะครับจริงๆการทำธุรกิจอย่างอื่นก็ยังดีกว่านะต่อให้เราแบบจะลงเงินทั้งหมดก็ตามนะฮะแต่ว่าในสิ่งอื่นใดนะครับทุกอย่างมันมีคำว่าเป็นไปได้เสมอนะครับไม่ได้แบบจะมองแค่เด่นด้านเดียวว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่นะฮะโอเคมาแล้วเข้าเรื่องกันนะครับข้อแรกนะครับข้อที่1นะฮะไม่มีระบบที่ชัดเจนนะฮะระบบหรือ system นะฮะเราขาดตรงนี้นะครับเช่นระบบหมายความว่าไงหมายความว่า1 checklist เรื่องอะไร candle 2แนวรับ3ราคามาจุ่มมีการ confirm doji อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักวิธี